น้ำเต้าหู้ร้อนหรือเย็นเป็นเครื่องดื่มสุขภาพของโปรดครับ แต่ยิ่งไปกว่านั้นมีคนแชร์กันว่า ถ้าเอาน้ำเต้าหู้ผสมน้ำมะนาวจะกลายเป็นอาหารเสริมอายุวัฒนะบำรุงร่างกายสมองและสายตา หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าสนใจและควรรีบบอกกัน แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับ ผมถือสูตรนี้ไปปรึกษานักวิชาการสองสถาบัน
ลองกินนมถั่วเหลืองที่มันมีความร้อน
แต่บุคคลแรกที่เราต้องฟังคือผู้ที่ถูกอ้างชื่อในข้อความที่แชร์กันนี้ นายแพทย์สมเกียรติอธิคมกุลชัย สูตรน้ำเต้าหู้ผสมมะนาวนี้เป็นของคุณหมอจริงไหมครับ
จริงครับ
คุณหมอสมเกียรติเล่าที่มาเมื่อ สิบห้า ปีก่อน หาทางแก้ปัญหาเส้นเลือดฝอยแตกบ่อยครั้ง
เยื่อตาขาวเนี่ยจะมีเส้นเลือดฝอยแตกค่อนข้างบ่อยแสดงว่าเส้นเลือดผมเนี่ยเปราะฉะนั้นอนาคตผมอาจจะเป็นเส้นเลือดในสมองเนี่ยแตกจึงพยายามที่จะคิดค้นว่าอาหารอะไรที่จะเสริมสร้างให้เส้นเลือดเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นดีขึ้นและไม่เปราะหรือว่าแตกง่าย
แล้วคุณหมอก็ค้นหาจนได้ข้อสรุปที่น้ำมะนาวและนมถั่วเหลือง
สองอย่างเนี่ยนะวิตามินซีในมะนาวแล้วก็โปรตีนในน้ำถั่วเหลืองเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่ผมดื่มทุกวันทุกวันเนี่ยนะมันได้ผลคือตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้เส้นเลือดฝอยที่ตาขาวผมไม่เคยแตกอีกเลยมันน่าจะช่วยเรื่องเนื้อเยื่อยืดหยุ่นดีขึ้นรวมทั้งผนังเส้นเลือดภูมิต้านทานเราดีขึ้น
คุณหมอยังแนะนำคนไข้ให้ลองดูจนนำมาซึ่งการแชร์สูตรต่อๆกัน
ก็วันละแก้วเป็นพวกนมถั่วเหลืองก็กล่องหนึ่งมะนาวก็ลูกย่อมๆลูกหนึ่งผสมกันในสภาพที่เย็นแล้วคนประมาณเกือบหนึ่งนาทีจนเขาทำปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วถึงจะดื่ม
คุณหมอสมเกียรติยินดีหากจะมีใครนำไปวิจัยให้ชัดเจนครับ ทีนี้มาฟังนักวิชาการกันบ้าง
น้ำเต้าหู้เนี่ย ข้อดีของเขาคือเป็นแหล่งของโปรตีนนะฮะแต่เมื่อเทียบกับโปรตีนในนมก็ยังไม่ดีที่สุดอยู่ดีโปรตีนนมคุณภาพดีกว่า
เครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เนื่องจากว่ามีโปรตีนจากพืช แล้วก็มีพวกวิตามินต่างๆ มากมาย ส่วนน้ำมะนาวนะคะ ในมะนาวนี่ก็จะมีวิตามินซี พอมาผสมกันปั๊บทำให้น้ำเต้าหู้เนี่ยเกิดเป็นลิ่มๆ คือทำให้โปรตีนเนี่ยแตกตัวนะคะ ทำให้ย่อยง่ายขึ้น
โปรตีนในในเต้าหู้เนี่ยซึ่งแต่ก่อนเป็นก้อนกลมๆมันก็จะแผ่ข้อดีของมันก็คือว่าทำให้ร่างกายย่อยง่ายขึ้นก็ทำให้การใช้ประโยชน์น่าจะดีขึ้น
แล้วจะมีอันตรายไหมครับ
ไม่มีอันตรายหรอกก็กินรสชาติแปลกๆ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
ถ้าสะดวกก็ทานได้นะคะ เนื่องจากว่ามันก็ไม่มีผลเสียอะไรต่อร่างกาย
ถ้าเขากินแล้วรู้สึกว่าเออมัน มันไม่ได้ผลก็ก็เลิกกินมันก็ไม่ได้มีผลอะไร
ประโยชน์ที่ได้จากน้ำเต้าหู้ใส่น้ำมะนาวกับน้ำเต้าหู้ที่กินไปโดยตรงเนี่ยถ้าร่างกายเราปกติก็ได้เหมือนเหมือนกันละฮะ
ดังนั้นสูตรนี้ปลอดภัยย่อยง่ายแต่ให้ผลดีแค่ไหนยังไม่ชัดเจน สรุปแล้วเรื่องนี้ควรแชร์หรือไม่เชิญฟังจากทั้งสามท่านครับ
ก็เป็นสูตรอาหารเสริมที่ผมคิดค้นเป็นคนแรกผู้ใดที่คิดว่ามันมีประโยชน์และต้องการแชร์ต่อผมก็ยินดีครับ
ชัวร์แชร์ได้เลยค่ะ
ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์บอกถึงประโยชน์เชิงสุขภาพขนาดนั้นนะฮะก็ไม่ควรจะแชร์ต่อให้คนอื่นเข้าใจผิด
ไม่ว่าอย่างไรการพิถีพิถันกับอาหารที่กินอย่างละเอียดรอบคอบและสมจริงสมจังเป็นเรื่องที่ดีต่อร่างกายครับ แอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ แอท ที เอ็น เอ เอ็ม คอท หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อส่งมาให้เราตรวจที่ชัวร์ก่อนแชร์